ตรีภรภัทรประกาศข่าวดีเตรียมแต่งสาวคนนี้ หลังคบหามานานไม่ออกสื่อ ขึ้นแท่นเป็นพระเอกลูกรักช่องวัน สามสิบเอ็ด ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับตรีภรภัทร ศรีขจรเดชาสำหรับละครเรื่องล่าสุดที่เพิ่งจบลงไปอย่างพนมนาคา เรียกเรตติ้งเข้าช่องได้อย่างปังๆ ไม่ดังก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ล่าสุดตรีได้ออกมาอัปเดตชีวิตส่วนตัวผ่านไนน์เอนเตอร์เทนเกี่ยวกับสถานะหัวใจในตอนนี้ว่าไม่โสดเพราะคบกับแฟนสาวนอกวงการมา สิบสอง ปีแล้ว คบกันมาตั้งแต่อายุ สิบหก ปี ไม่ได้ปกปิดเพราะอยากให้เกียรติทางแฟนสาวนอกวงการ เธอคนนี้อยู่ในทุกช่วงโมเมนต์ของชีวิตเป็นกำลังใจให้กับกันและกัน วางแผนมา สองถึงสาม ปี เตรียมแต่งงานสร้างครอบครัวแล้ว